สวัสดีค่ะเด็กๆ สบายดีกันไหมคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่อง สัตว์เลี้ยงแสนรัก ที่บ้านของเด็กๆเลี้ยงสัตว์อะไรกันบ้างคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ อนุบาล1 เล่าเรื่องราวจากนิทานด้วยประโยคสั้นๆได้ สนใจ มีความสุข และแสดงออกผ่านงานศิลปะ และแสดงสิ่งต่างๆตามจำนวนที่กำหนดให้ตั้งแต่ 1-5 ค่ะ อนุบาล 2 เล่าเรื่องราวจากนิทานเป็นประโยคต่อเนื่องได้ สนใจ มีความสุข และแสดงออกผ่านงานศิลปะ แสดงสิ่งต่างๆตามจำนวนที่กำหนดให้ตั้งแต่ 1-10 ค่ะ และพี่อนุบาล 3 เล่าเรื่องราวจากนิทานได้ต่อเนื่อง สนใจ มีความสุข และแสดงออกผ่านงานศิลปะ แสดงสิ่งต่างๆตามจำนวนที่กำหนดให้ตั้งแต่ 1-20 ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมนิทานกันเลยค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ตินจะอยู่ฟาร์มแห่งนี้ ก่อนกลับบ้านตินนึกอยากจะพาสัตว์ในฟาร์มกลับไปเลี้ยงที่บ้านในเมือง ตินชักชวนคุณหมูให้ไปเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านของตน คุณหมูบอกว่าบ้านฉันคือคอก ต้องอยู่นอกบ้าน เธอลองไปถามสัตว์ตัวอื่นดู ตินชักชวนคุณไก่ให้ไปเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านของตน คุณไก่บอกว่าบ้านฉันคือเล้า ไม่เข้าในบ้าน เธอลองไปถามสัตว์ตัวอื่นดู ตินชักชวนคุณแกะให้ไปเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านของตน คุณแกะบอกว่าฉันคือฝูงแกะ ต้องอยู่ลานกว้าง เธอลองไปถามสัตว์ตัวอื่นดู ตินเดินทั่วฟาร์มจนไปพบกับคุณปลาดุก แล้วชักชวนคุณปลาดุกให้ไปเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านของตน คุณปลาดุกบอกว่าฉันมีสีดำ ดูไม่สวยงาม ไม่เลี้ยงในบ้าน อยู่ตามบึงคลอง ตินเดินร้องไห้มาหาคุณตา แล้วบอกคุณตาว่าไม่มีสัตว์ตัวใดในฟาร์มที่สามารถเลี้ยงในบ้านได้เลย คุณตาปลอบและบอกว่าสัตว์ที่เลี้ยงในบ้านได้นั้นคือสุนัข แมว หรือปลาสวยงาม เมื่อตินได้ฟังที่ตาพูด ตินก็รู้สึกผิดหวัง เพราะในฟาร์มนี้ไม่มีหมา แมว หรือปลาที่สวยงามตามที่คุณตาบอกเลย ตินเดินคอตกเข้าไปเก็บกระเป๋าเพื่อเตรียมตัวกลับบ้าน เมื่อตินเดินออกมาหน้าฟาร์มเพื่อจะขึ้นรถกลับบ้าน เขาได้พบกับกล่องปริศนาหนึ่งใบ กล่องสั่นดุกดิกเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในเลย ทันใดนั้นเอง เจ้าหมาน้อยกระโจนออกมาจากกล่อง คุณตาบอกว่า คุณตาซื้อเจ้าหมาน้อยตัวนี้มาให้ติน ไว้เป็นเพื่อนคลายเหงา เวลาไปอยู่บ้านในเมือง ตินขอบคุณคุณตาและกลับบ้านพร้อมเจ้าหมาน้อยอย่างมีความสุข มาดูกิจกรรมวันนี้กันค่ะ เด็กๆทุกคนจะได้กระดาษที่มีรูปสุนัขหรือคุณหมาอยู่นะคะ และมีดินน้ำมันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆแกะดินน้ำมันออกมาก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆสังเกตเลขนะคะ ที่อยู่บนกระดาษนะคะ อย่างใบนี้ก็คือเลข 5 นั่นเอง คุณครูนะคะจะให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันปั้นจุดนะคะ ให้คุณหมานะคะ อย่างใบนี้นะคะ เด็กๆต้องปั้นจุดทั้งหมด 5 จุดด้วยกันนะคะ เด็กๆนะคะ ก็หยิบดินน้ำมันมาคลึงๆนะคะ ให้เป็นวงกลมแล้วก็บี้ๆนะคะ ลองนับดูค่ะ 1 2 3 4 5 ครบแล้วค่ะ ส่วนใบที่ไม่มีเลขนะคะ เด็กๆนะคะ จินตนาการสร้างสรรค์ออกมาเองเลยค่ะ ว่าอยากให้คุณหมาเนี่ยมีลายเป็นแบบไหน คุณครูปั้นลายให้คุณหมาเป็นเลข 2 นะคะ เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมล้างมือให้สะอาดนะคะ และเล่าเรื่องราวจากนิทานให้ผู้ปกครองฟังด้วยนะคะ